ทำให้ประชาชนเริ่มออกมาจำหน่ายจับจ่ายใช้สอยกันเพิ่มมากขึ้น ซึ่งภายในงานแสดงสินค้า Thailand Best Buy มหกรรมของขวัญปีใหม่ พบว่ามีผู้เริ่มออกมาเลือกซื้อสินค้าของขวัญของที่ระลึกกันอย่างคึกคัก โดยผู้ค้าก็คาดหวังนะครับ ยอดขายปีนี้น่าจะใกล้เคียงกับปีก่อน ชิปโฟกัสเรื่องนี้จากรายงานครับ
เครื่องประดับนำเข้าจากประเทศตุรกีที่เห็นอยู่นี้ได้รับความสนใจจากประชาชนที่เข้ามาหาซื้อสินค้าเพื่อเป็นของขวัญของที่ระลึกในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีกันอย่างคึกคักเช่นเดียวกับร้านขายสินค้าของขวัญของชำร่วยร้านอื่นๆที่ได้รับความสนใจจากผู้ที่เข้ามาเลือกซื้อสินค้าได้จับจ่ายกันอย่างคึกคัก โดยบรรยากาศภายในงาน Thailand Best Buy มหกรรมของขวัญของที่ระลึกของแต่งบ้านซึ่งจัดขึ้นทุกปีซึ่งก่อนหน้านี้ที่มีการชุมนุมทางการเมืองทำให้การออกร้านขายสินค้าในหลายพื้นที่มีบรรยากาศที่ซบเซาอย่างมากเพราะคนไม่กล้าออกมาใช้จ่ายแต่หลังการชุมนุมทางการเมืองลดความตึงเครียดลงทำให้ประชาชนออกมาใช้จ่ายมากขึ้น ซึ่งเจ้าของร้านขายเครื่องประดับรายนี้ยืนยันกับทีมข่าวว่าคนเริ่มหันมาจับจ่ายซื้อของกันมากขึ้นหลังการชุมนุมเริ่มสงบเพราะเห็นได้ชัดจากในช่วงการออกร้านขายสินค้าก่อนหน้านี้กับในช่วงนี้ดังนั้นเชื่อว่าจากนี้ไปยอดขายสินค้าน่าจะดีขึ้น
ก็ก็คึกคักมากขึ้นนะคะเพราะว่าเอ่อก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็คงจะ ไม่ไม่มีเอ่อ เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกนะคะก็ทุกคนก็ออกมาจับจ่ายกันมากขึ้นนะคะ
อืม
ถ้าจากเดิม
ปีนี้ค่ะปีนี้ดูแล้ว เมื่อเทียบกับปีปีก่อนเนี้ยบรรยากาศเป็นยังไงบ้างอะคะการ
เอ่อ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะคะก็คิดว่าน่าจะคึกคักขึ้นนะคะ นะคะมากขึ้นกว่าเดิม
เช่นเดียวกับพ่อค้าสินค้ากิฟต์ช็อปร้านนี้บอกว่าคนเริ่มกลับมาใช้จ่ายซื้อสินค้าตามปกติแล้วโดยเฉพาะในช่วงสิ้นปีแบบนี้จะทำให้การใช้จ่ายคึกคักมากขึ้นด้วยแม้ราคาสินค้าปีนี้จะสูงขึ้นจากเมื่อก่อนเนื่องจากต้นทุนที่เพิ่มขึ้นหลายอย่างแต่ก็น่าจะทำให้ยอดขายอยู่ใกล้เคียงปีที่แล้ว
ช่วงนี้เป็นโอกาสดีครับเป็นเวลาที่เขาช่วงกำลังจะมาเอ่อจัด จัดซื้ออะไรพวกนี้เอามาแจก เพื่อนกันอะไรเงี้ยครับ ครับ
ปีนี้จากปีที่แล้วนี่ของแพงกว่าเดิมไหมคะราคาสินค้า
ของก็มีผลมีผลครับ แพงขึ้นเกี่ยวกับเศรษฐกิจผมว่าน่าโดยรวมก็ไม่ว่าจะเป็นค่าแรงหรืออะไร แพงขึ้นหลายๆอย่างนะครับ
อืมแล้วยอดขายเป็นยังไงคะหรือว่ากระทบไหมคะคนซื้อน้อยลงไหม
ครับ คนซื้อผมยังถือว่าเป็นปกติ ครับ
อย่างไรก็ตามการจัดงานครั้งนี้น่าจะช่วยกระตุ้นยอดขายซึ่งผู้ค้าหลายรายมีความเห็นสอดคล้องกันว่าสถานการณ์ทางการเมืองในขณะนี้ไม่น่าจะกระทบต่อบรรยากาศการจับจ่ายของประชาชนเพราะในช่วงปลายปีถือเป็นเทศกาลแห่งความสุขที่ผู้คนจะได้ออกมาซื้อของขวัญเพื่อมอบให้แก่กัน ทีมข่าวเศรษฐกิจ NBT News Focus